สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าฉบับสายฝอสไตล์หญิงยนต์นะคะ ทุกคนไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลง primer ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้คือถูกและดีมีอยู่จริงจ้ะถามว่าลงทำไมเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวันเลยค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะลงรองพื้นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีที่เป็นสีเดียวกันกับ ผิวหนังเราเลยนะคะ ก็ทำให้เนี่ยช่วยในการปกปิดพวกรอยดำต่างๆ หรือพวกสิวต่างๆนะคะ ทุกคน และอีกตัวที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่มีสีที่สว่างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ แต่ก็ระวังหน้าลอยนะทุกคน สีนี้ก็จะมีความสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ทำให้หน้าเดียนลอยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะใช้มือเกลี่ยๆๆทั่วใบหน้าทุกคน หรือว่าใครมีแปรงก็สามารถใช้แปรงได้จ้ะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการปกปิดขอบตาหมีแพนด้าของเรานะจ๊ะ โดยการจะลงสีแดงบริเวณขอบตาก่อนนะคะ ก็คือรอบดวงตารวมถึงแก้มด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะปกปิดลงไปนะคะ ซึ่งมันช่วยได้เยอะมากมากค่ะทุกคน ใช้แปรงเกลี่ยๆให้ทั่วนะจ๊ะทุกคน มันจะได้ไม่เห็นหมีแพนด้าโผล่มาจ้ะ ต่อมาจ้ะก็จะมาเฉดหน้านะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเฉดตอนนี้ก็ได้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทานั่นทานี่ไปก็ปิดหมดนะจ๊ะ แต่ว่าหญิงยนเยอะค่ะ เป็นคนเยอะ ชอบอะไรที่มันเยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะเซตเครื่องสำอางของเราด้วยแป้ง primer นะคะ มันจะไม่มีสีทุกคน มันจะแค่เป็นตัวที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมากกว่าเดิมนะคะ เราก็จะใช้แป้งพับตัวนี้นะคะทุกคน มันจะช่วยให้ กันน้ำคุมน้ำ เอ้ยไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่า คุมมันกันเหงื่อนะจ๊ะทุกคน คือมันดีมาก ต่อมาจ้ะเราก็จะมาตกแต่งใบหน้าของเราให้มีสีสันนะคะ วันนี้สายฝอก็ต้องเป็นเน้นแบบสีเข้มๆนะคะ เราก็จะเป็นแบบวันนี้จะแต่งแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ glitter ที่มันแบบฉ่ำวาวจ้ะ คือเห็นตั้งแต่4กิโลเมตรนะจ๊ะ คือมองมาคือเห็นตาก่อนเลยจ้ะ คือมีความวิ้งวาวมากค่ะทุกคนลองไปทำดูนะจ๊ะ ทาด้านบนแล้วก็อย่าลืมทาด้านล่างนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเหมือนขนตาลอยจ้ะ แต่ขนตากันจ้า ระวังนะจ๊ะ ระวังหนีบหนังตานะจ๊ะ มันเจ็บเด้อ ต่อมาค่ะเราจะปัดมาสคาร่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เราควรที่จะกรีดอายไลเนอร์ก่อนจ้ะ แต่ว่าตอนนั้นคือสมองไม่มีจะเบลอ ก็เลยปัดมาสคาร่าก่อนเลยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ นึกขึ้นได้แล้ว เราก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ไม่เป็นไรกรีดทีหลังก็ช่างมันจ้ะ มันแก้ได้นะทุกคนนะ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้เนาะ เป็นเรื่องปกติจ้ะ เราก็จะมีการเก็บรายละเอียดด้านหัวตานิดนึงนะจ๊ะ รวมถึงเราจะมีการ แก้ไขตรงปลายหางนิดนึงนะจ๊ะ ให้มีความแบบ คมๆเข้มๆนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะติดขนตาที่ซื้อมาจาก Sephora ทุกคนคือลด 50% จ้ะแม่คุ้มมากคือนางมีความปังมากค่ะมีความเรียวเวอร์นะคะติดง่ายใช้ได้นานใช้ได้หลายครั้งไม่หลุดนะจ๊ะสวยแค่นี้สวยละ อ่ะต่อไปนะจ๊ะเราก็จะเขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วของพี่ฉัตรนะคะทุกคนคือทั้งถูกและดีคือกันน้ำกันเหงื่อได้ 100% จริงๆค่ะทุกคนคือ24ชั่วโมงอาจจะเลยไปถึง48ชั่วโมงก็ว่าได้นะทุกคนอ่ะเป็นไงคะหลังคาดิฉันเสร็จแล้วค่ะสวย นะคะเราก็จะมี blend ตรงหัวนิดนึงนะคะไม่งั้นจะดูเข้มหรือว่าดุเกินไปนะอ่ะสังเกตนะคะว่าคิ้วไม่เท่ากันแต่ไม่เป็นไรค่ะมันคือเรื่องปกติค่ะทีนี้นะคะเราก็จะเพิ่มแก้มฝาดเข้าไปนะคะทุกคน ไม่พอค่ะเราจะเฉดใบหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะดึงให้มันมีความแบบคมเข้มมีโหนกแก้มมีความแบบ หน้าเป็น เฉดขึ้นมานะคะแล้วก็มีการ blend ตรงบริเวณแก้มค่ะให้มีความเลือดฝาดนะคะถ้ามันแลดูเข้มเกินไปหมายถึงว่าแดงเกินไปแล้วก็ใช้แป้งพับปิดๆนิดนึงนะไม่งั้นจะกลายเป็นแก้มลิงจ้ะตอนแรกค่ะเราจะใช้แบบลิปแบบทาปากแบบเบาๆแต่คิดไปคิดมาวันนี้เราปังตาเราปังคิ้วเราปังแล้วขอปากปังด้วยเลยแล้วกันแล้วก็ใช้สีแบบนูโทนน้ำตาลส้มนะคะมันก็จะแบบปังเวอร์แบบฝอเต็มที่ค่ะแม่อ่ะทีนี้เราก็จะไปแบบ ดูผมนะคะวันนี้ไม่มีเวลาค่ะก็เลยได้แค่หวีๆค่ะแล้วก็ ใส่ที่คาดผมนะคะนิดนึงนะคะมันก็จะดูปังปุริเย่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะจุ๊บๆนะจ๊ะสวยสวยยังไม่ไปอีกย่างสวยมันหน้ามันโหนกไปบายอีกจุ๊บอีกรอบโอเคบายจ้า